แม่น
ตามสูตร
งวดนี้มันจะเป็นจังซี่ ตัวนี้นี่มี0 1 6 3 0 1 2 3 6ตัวนี้8
36
9 0 1เห็นปะ
ครับ
คืออย่างนี้อันนี้คืออย่างนี้ค่ะ
เฮามาเทียบใส่ตัวนี้
ค่ะ
มันมาเด่นที่เก้ามันมาตัวนี้มีเก้ามันมาตัวนี้บ่มีเก้า
ครับ
ค่ะ
เอาเก้าไหนมาจับสูตรนี่ก็ได้นี่ จะเป็นห้าคู่
ครับปู
อ๋อจะเป็นแต่ว่ามีห่างคู่นี่ก็คือ
แมน เอามาจับตัวนี้ก็ได้ได้สี่คู่ตรงๆอันนี้ห้าคู่
มัน
ครับ
ตรงๆตัวนี้สิกลายเป็นหลักสิบเพราะว่ามันส้นสิบเลย
ก็จะเป็น 90 91 บ่ปู
ครับ
เอาตัวข้างบนนี่บ่ปูดิ
อันนี้ก็สูตรหนึ่งอันนี้สูตรหนึ่งแต่ละงวดนะมันจะเป็นสองสูตรนี่
แต่ว่า
เห็นปะ อันนี้มันจะเป็น6 6 7 8 9 2มันมาตัวนี้จะเป็น3 4 5 6กันมาเด่นที่6ว่าตัวนี้ 4ไม่มี เขามาเทียบใส่ตัวนี้6กระเด็นเห็นไหม นี่สูตรนี่ตัวนี้6ก็มีเห็นไหม
ค่ะ
เด่นทั้ง6ทั้ง4แล้วเขาเปรียบเทียบที่วัน6นี่ก็มี4สูตร
นี่งวดที่แล้วแม่นบ่
งวดที่แล้วครับพ่อ
4 4นี่มีอยู่3สูตรเขาก็เลยมาเน้น 6นี่เด้
งวดที่แล้วปูให้
เนี่ยนี่แหละความหมายของมัน
เอาจังซี่นะวิเคราะห์กันมา21นาทีนี่
เข้า64
เนาะ
นี่ในงวดนี้
เอาเม็ดเดียวเลยเด้ตามที่วิเคราะห์มาแล้วก็ตามที่เดือนสกาวฟังตามที่
แมน แมน
FC ฟังมาจนจบนี่ อันนี้คืองวดนี้มันมาปู
แมนงวดนี้
ตัวนี้หนึ่งหนึ่งมันบ่หนึ่งมันก็มีส่วนหนึ่ง
แมน
เอาตัวที่มันมีหลายเลย
0 6 มัน 1กับ6 กันมาบัดนี้
ศูนย์ศูนย์ก็มีสอง แต่ว่าตัวเด็กมันมาหลายกว่าหมู่เด้ปูนี่
1กับ6มีแล้วมันมาใน
แมน
อันนี้ก็มี1 เห็นบ่
หนึ่งแมน
เห็นบ่
อันนี้ว่ามีแปดแสดงว่าหนึ่งมาแห้งใส่
มันจะเป็น 91 96นั่นล่ะ
91เม็ดเดียวเลย นะ
9มันไม่ได้เป็น
ฟันเลยบ่
ไม่อันนี้คือตามวิเคราะห์
91 96
ตามที่วิเคราะห์
มาแล้ว
1906
มา
แมนแต่ว่าได้ละไอ้ตัวนั้นปู
ปูชุดที่
ได้ชุดเต็มนะ
บัดนี้เฮาก็เลยเอาจากตัวนี้มันจะเป็นสุดนี้เห็นบ่
ครับ
นี่
นี่นี่
นี่ สถิติอยู่ที่
เต็ม
เอานี่ไว้เลยก็ได้ครับท่านผู้ชม
งวดที่ 36 มันว่า
อันนี้ชุดเต็มบ่ครับเนี่ย
นี่
ค่ะ
อันนี้งวดที่36เนี่ยอันที่เฮาวิเคราะห์อยู่นี่
แมนค่ะ
นี่งวดที่36นี่ อันนี้คือสูตรของมันดอกนี่นี่มันจะเป็น0 1 2 3 6กันมา
ครับ
มันนี่สูตรที่2จะมี สูตรที่2มันจะมี8แม่นบ่
ค่ะ
มี8 9 0 1เห็นบ่นี่
ครับ
อันนี้เฮาวิเคราะห์ใน3 ในงวดที่36
ครับ
ค่ะ
นี่แต่ว่าเฮาเฮ็ดออกมาหน่อยๆ
เอาละครับท่านผู้ชม ฟังกันมาโดนแล้วเอาเป็นสรุปเลยเบิ่ง
เอา
มันเฮาเลยสรุปไปเห็น
ให้จบ
อ่า
จะ อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายหรือโค้ง
อันนี้ก็ซ้ำโค้งสุดท้ายแล้วคือเก่าหนึ่งเม็ดเดียวเพราะว่า
เพราะว่าปูวิเคราะห์
เฮาวิเคราะห์แล้วเฮาก็ฟังไปนำเมื่อกี้แล้วก็คือ
แล้ว อ่า
แอน
ได้หลายตัวที่ปูจับคู่ให้สี่ครั้ง มันก็มี91 96 97 98 ตกลงมาตัวเดียวคือ91เม็ดเดียว
98 นั่นนะ มันว่าเริ่มมา
เนี่ย
เฮาเริ่มมาเด่นตัว อันนี้วันนี้
นี่อ๋อเอาเลยนะสรุปให้เพื่อน FC เพิ่นโดน
เอา
เอาสรุป
แล้ว นี่พอเพิ่นก็ฟังเริ่มเข้าใจแล้ว
นี่เห็นว่า
เป็นจังซี่
เฮาหาตัวนี้มันเด่นอยู่แล้วหลักสิบมันว่า
ค่ะ
นี่ครับ
บัดนี้มันก็เลยมี สูตรนี้มันมี1 6 7 9โอ้1 6 7 8เป็นบ่สูตรนี้
แมนค่ะ
ครับ
บัดนี้เฮามาวิเคราะห์ใส่ตัวอันที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมี9ตัวนี้มันส้นเก้าแล้วมันมา
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็เลยลบไปเฮาเลยเอา0
ครับ
1 2 3 6มาจับตัดตัวหลักหน่วยนี่บาด
ผมมันก็คือจบเลยก็คือ
นั่น
เม็ดเดียวไปอยู่ที่91แต่ว่า
ย้อนนี้มันจะมี1กับ6มันมา
ค่ะ
6นี่เป็นตัวร่องอยู่เด้แต่ว่าเด่นสุดๆคือเก่าหนึ่ง
แต่ว่าปูว่ามันเด่นชนดับเมื่อกี้น่ะที่วิเคราะห์มาแล้วมันเด่นชนดับ
แม่น มันจะเหลือ
เด่นชนดับมันก็จะเหลืออยู่91ตัวเดียวแต่ว่าเลข6อันตรายปูเป็นหยังปูคือให้6กลับหัว
อ่า
เพราะว่ากองสลากก็มีเลขดับค่ะท่านผู้ชม
<laughs> กองสลากก็มีเหล็กดับ
ก็คือ เก้ายืนแล้ว วงเล็บที่91ตัวเดียวแต่ว่าเราก็ต้องรองไว้ตัวนี้
เพราะว่าปูวางวดที่แล้ว6กับ4มาด้วยกันไม่แน่งวด
ค่ะ
ไม่แน่นะครับ
นี้
แมน
9กับ 6 6กับ9
นี่ งวดนั้นปูกับวงกลมให้65
เห็นไหม
อ่า
แต่ว่าตัวเด่นจริงๆออก
ไว้เทียบดู
6 4 สังเกตงวดนี้
64 งวดนี้
เทียบดูเนาะ
อ่า
งวดนี้96วงกลมให้ไปเดียวแต่ว่าตามที่ข้อมาแล้วเนี่ย91เม็ดเดียวเอาอัดเลยลอตเตอรี่
เอาท่านผู้ชม ครับผม
91 91 กัน96
ครับ ชุดบนหลักสิบมีบอปูแยมมันในบอปูหลักสิบบน
ลอตเตอรี่นะคะเนาะ เอาจะมาให้ยังตัวเนี่ยมันโดดเลยนี่นูสิได้ไปตัด
แม่ปูบนจะ
เออ
ใส่กัน
ปู จัดปล่อย
เดี๋ยว หนูปิด
นี่ แหละสูตรดับมัน อาจจะมุนอุ้ยปุ้ยเห็นมา
บ่ได้ไปตัดเอาดอก
ดับ10ล่างมันว่า6มันจะได้6ตัวเดียวมันว่า
ข้างล่างนี่บ่
แม่นงวดที่111 มันว่า
หกดับ ดับหลักสิบมาได้หน่วย
อันนี้งวดที่111ดับ6
ค่ะ
10หน่วยล่าง
10หน่วยล่างนั่น
นั่นเห็นบ่มันดับบ่ สถิติอยู่ที่งวดที่111
แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ความเป็นไปได้หน้า
จะเหลือตัวไหน
6ไม่มาแน่นอน
หรือมันอาจจะเป็นขึ้นยังงวดที่แล้ววะนะ
แต่ว่า อ้าวก็เป็นไปได้แต่ว่า
แต่ว่าก็เป็นไปได้
6มันดับชนเด่นแต่ที่วิเคราะห์มาล่าสุดสุดท้ายนี่ก็คือ6ไม่มาอย่างแน่นอน แต่ว่าของสลากกสิมาให้เฮาอยู่แต่ว่าพุ่งไปที่เม็ดเดียวคือ 91
อ่า
บัดเฮามาวิเคราะห์
นะครับท่านผู้ชม
ครับปู
งวดที่ผ่านมางวดที่48นั่นบ่
ดับชนเด่นนี่มันชอบมานะดาว
งวดที่ 48งวดนี้เป็นงวดที่
ก็ได้ค่ะก็ได้ก็ได้ค่ะก็ได้
49นี่มันจะมี7816 7816ก็คือ
ครับ
ตัวนี้เห็นบ่
อ่า
แมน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 
นี่ครับผม งวดที่แล้วมันงวดที่ 48 งวดรวดเห็นบ่
FC คงจะไม่งงนะ
งวดก่อนมันเด่นที่1กับ 4
สรุปเด่นเลยเดือน
เรียนเลย
งวด ที่48 งวดที่
ครับปู
นี่ละนี่ละ
49
อ่า
เรียนไปเลย
งวดที่
เด่น91ใช่ไหม
40งวดที่
แมนค่ะ
นอกนั้นลองไว้เนาะ
50 มันจะเด่น
ค่ะ คือว่ามันมาล่องดิ
เจ็ดกับหก
ถ้าเฮาจังซี่เฮาสามารถซื้อหน่อยได้
หนึ่งก็ได้
แต่ว่า
ใช่ใช่
ที่นี่ไม่ต้องกลับเลย
ใช่ใช่
คือไม่ต้องกลับเป็นเนาะปัว
ใช่เหมือนงวดที่แล้วนี่ไม่ต้องกลับเลยนี่เห็นไหม
แม่นตรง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 
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสกาวก็จะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาฟังรุ่นบนเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวกับปูคลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่
มัน
แคปหน้าจอไว้นะครับ
ะ
FC ทุกท่านแคปหน้าจอไว้นะครับ
อันนี้คือบน
บน
เฮาวิเคราะห์
เดี๋ยว
ครับปู
บน
เอาวิเคราะห์ล่างให้ไปค่อยเยอะแต่ว่าจะวิเคราะห์โดดนี่บนต้องเอาวิเคราะห์บ่
บ่วิเคราะห์คร่าวๆ
เอาข้าวปู
แต่ว่ากระโดดเนี่ยจังหน่อยเนี่ย
แคปหน้าจอไว้ครับ
เพราะว่าหนึ่งวิเคราะห์ไปมันให้คนเนี่ยฟังแล้วก็
บอปูผมจะใส่ในนี้เลย
ทิมเม็ดเดียว
สรุป
โอ้ยอะไรกันไร
บอเจ้าคลิปเดียว ไอ้ผู้ตัดสองคลิปกันยังคลิป
สองทำคลิปพุ่นดิ
อันนี้เฮามา